พี่วอมใช้ฮาร์ดดิสก์เสร็จยังคะหนูจะเอาไปทำงานต่อแล้ว
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวพี่กด eject มันแป๊บนึงก่อน
เฮ้ยแล้วทำไมไม่รอพี่เขา eject ให้เสร็จก่อนก็พังหมดหรอก ไหนดูนี้มันเป็นไรปะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มีอะไรพังเปล่า
save งานยังก่อน
ทำไงดีคะเนี่ย อันนี้มันจะกระทบอะไรบ้างไหมคะ
อ่าถ้าพูดถึงเรื่องเมื่อกี้ที่
น้องกระชากไปเลยค่ะเมื่อกี้
น้องเขาชักอ่า ต้องเล่าก่อน ตอนนี้มันมี สอง ความเชื่ออยู่ใช่ไหมจากที่เราเรียนรู้วิธีการใช้ ยู เอส บี Drive มา ค่ายหนึ่งบอกว่าผมก็ชักมา ยี่สิบ ปีแล้วพี่ไม่เห็นเป็นไรเลย กับอีกความเชื่อหนึ่งบอกว่าไม่ได้ ถ้าจะชักเนี่ยต้องกด eject จาก operating system ก่อน แล้วถึงจะชัก ยู เอส บี Drive ออกมาได้ สอง แนวคิดนี้เนี่ยพี่เรียกว่าอันไหนมันถูกครับพี่
ถ้าถามว่า yes no เลยว่าตอบถูกหรือผิดเนี่ยครับการกด eject เนี่ยก็เป็นทางที่ดีที่สุดเสมอจริงๆนะครับแต่ว่าช่วง ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับคือการที่เรากระชากดิสดึงทำไดรฟ์ออกเนี่ยปัญหาก็น้อยลงมากอืม
นี่ไงพี่ริวพอไปบอกน้องๆบอกว่าต้อง eject ก่อนค่อยชักบอกพี่ผมสิบกว่าปีเนี่ยใช้คอมมาไม่เห็นเป็นไรเลยผมก็ดึงมาตลอดไม่เคยกด eject เลยอ่ะ
ครับ
พี่ริวพูดอย่างนี้เนี่ยดูไม่น่าเชื่อถือเลยนะครับ
ครับสมัยผมเด็กๆเนี่ยครับเวลาจะปิดเครื่องนึงเราต้องจัดให้หัวอ่านฮาร์ดดิสก์ไปอยู่ในจุดจอดของมันก่อนด้วยซ้ำไปเมื่อก่อนเนี่ยปิดเครื่องเฉยๆไม่ได้ตัวดิสก์เองเนี่ยเมื่อก่อนซอฟต์แวร์เนี่ยครับก็มีการต้องเตรียมตัวที่จะปิดตัวเองไม่งั้นเนี่ยเมื่อก่อนไปกระชากมันดื้อๆอย่างเบาๆเนี่ยก็ไฟล์ corrupt ก็คือเสียบกลับมาเนี่ยอ่านไม่ได้แล้วหายทั้งดิสก์ต้องนั่งซ่อมดิสก์แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยระบบบริการอย่าง Windows เนี่ยครับเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นมานานแล้วนะครับคือเวลาที่เรากระชากออกเนี่ยผมว่าเจอน้อยมากที่ไฟล์มันจะเสีย
คือด้วยความสมัยนี้เนี่ยมันเป็น solid state disk ละเพราะฉะนั้นมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นเราจะชักเข้าชักออกเราจะเขย่าอะไรมันเนี่ยความเสียหายในเชิง
อืม ครับ
physical เนี่ยน้อยลง
ครับความเสียหายในเชิงระบบไฟล์เนี่ยระบบไฟล์ในช่วงหลังก็มีระบบป้องกันหลายชั้นมากคือเมื่อก่อนตัวดิสอาจจะไม่เสียแต่ว่าบางทีเนี่ยไฟล์ corrupt ดิส corrupt อาจต้องเสียบกลับเข้ามาเนี่ยบอกว่าขอให้ format ดิสเลยเราก็ร้องแล้วว่างานหายต่อให้ดิสยังใช้งานได้ก็ตาม
ที่เขากลัวกันนะครับที่บอกว่าทำไมต้องกด eject ก่อนมันเกิดจังหวะนี้ครับน้องๆสมมุตินะเรากำลัง copy ไฟล์ขนาดใหญ่มากๆแล้วข้อมูลเนี่ยมันก็เกิดการวิ่งกันระหว่างในเครื่องของเราลงมาที่ ยู เอส บี drive ใช่ไหมระหว่างนั้นเองเนี่ยมันกำลังเขียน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 อยู่แล้วเราไปชักมันออกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไฟล์มันยังถูกเขียนไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเคสเนี่ยครับมีปัญหาแน่นอนนั่นแปลว่าจังหวะที่เราชักออกครับถ้าที่เราบอกว่าเราชักมาตลอดสิบปีว่าเราเสียบมันไม่เฉยๆเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรมันพอถึงเวลาชักออกมันไม่มีการอ่านเขียนไฟล์อยู่นั้นหรือไฟล์ที่อ่านเขียนมันเป็นแค่ไฟล์ที่มันไม่ได้สำคัญอะไรมันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคำตอบคือมันทั้งถูกและไม่ถูกถ้าไม่มีกิจกรรมบน
อืม
ยู เอส บี drive ชักไปเถอะไม่มีอะไรแต่ถ้ากำลังเขียนไฟล์อยู่สมมติกำลัง copy ไฟล์ขนาดใหญ่ๆวิดีโอที่เราทำงาน see through กันอยู่เนี่ยรับรองได้ครับบ๊ายบายลาโลก
อืม
เมื่อกี้งานอะไรคะ
งานสีซูเนี่ยแหละครับ กลับมาก่อน